พร้อมแล้วค่ะ
เอ้ยน้ำกระเด็นอ้า
อ๋อมันไม่ร้อน
น้ำเย็น
น้ำเย็น โอเค โอเคได้ได้
ให้เชฟทำ
ได้เลยค่ะเชฟ
เชฟ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เชฟอะไรรสชาติที่มือเลย
บ้าไม่โดนเลย พร้อมแล้วค่ะ มาม่าอืดแล้วว่าน้ำหายไปหมดเลยอ่ะ
ดีแล้วจะได้เป็นมาม่าแห้งไง
มา
กินเลยนะ
นี่มันมาม่าแห้งชัดๆ
น้ำมันหายไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ นี่มันมาม่าอืดชัดๆ
เออมาม่าอืด
หมูฉับ
หมูฉาบปูนได้ด้วยเหรอหรือว่าน้ำมันรั่ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำมาม่าต้มยำหมูสับวัตถุดิบของเราก็มีแค่นี้ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่หาวัตถุดิบไม่ได้ตัดออกไปเลยนะคะ ตัดนี่ออกไปเลย ตัดนมออกไปเลย เหลือแค่นี้ก็ได้ หมูสับไข่มาม่าแค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ตัดนี้ออกไปเลย
ใช่ ตัดมะนาวออกไป แต่พวกเรามีพอดีที่ครัวเราก็เลย
โอ้ย
เอามาใส่ให้มันครบเครื่อง
ใส่ให้มันครบเครื่อง
โอเค
โอเค
มาทำกันเลยเพราะหิวมากแล้วค่ะ
มาทำกันเลยว่าหิวมากเลยค่ะ
ไม่ไหวแล้วค่ะ
ไม่ไหวแล้วครับ
พูดตามมาทำไมคะหื
พูดตามไลฟ์ทำไมคะ
อย่างแรกเลยนะคะ
ไป
เราเปิดแก๊สแล้วเราก็ใส่น้ำไปเลยจ้า
ใส่เลยเอ้ยน้ำกระเด็นอ้า
อ๋อมันไม่ร้อน
น้ำเย็น
น้ำเย็น เราใส่น้ำไปแล้วเราก็รอน้ำเดือด
รอหนึ่งวิ
เฮียไรหยิบเครื่องออกมา
เฮ้ย
อ่า
อ้าวกินซะแล้วอร่อยไหมเฮีย
อร่อยสิ
ไลฟ์บอกหิวไม่ไหว
ไม่ต้องต้มแล้ว
ไลฟ์บอกหิวไม่ไหวแล้ว
นี่อร่อยกว่าตอนต้มเสร็จอีกนะ
อันนี้เอาเอาเครื่องเตรียมเครื่องออกมาให้ม้า เดี๋ยวม้าตัดให้
นี่อร่อยกว่าตอนต้มนะ
อืมเนาะมาม่าแห้ง
ใช่
แต่เขาบอก
หรือเราจะเปลี่ยนเมนูกัน
ไม่
ไม่ลองตั้งกระทะแล้ว
เราอยากกินน้ำร้อนร้อนเพราะว่าวันนี้ฝนตก เริ่มแรกจะออกไปข้างนอกแต่ไม่ได้ออกละ ฝนตกทั้งวัน
อ่าพนักงานพนักงานใส่ผงครับ
ใส่ลงไปในไหน
ใส่เลยค่ะ ใส่ลงไปในไข่หมูมั่ง
เอาจริงเหรอ
เขาถามใส่ลงไปในไหน มานี่ตอบไม่ถูกเลยนะคะ
ใส่ลงไปในนี้ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่มั้ง
ถ้าเกิดไม่ใช่ขึ้นมาล่ะ
โอเค
ใส่เข้าไปเหมือนใส่ทรายเลย
หมดซองหมดซองเลยจ้ะ
เสร็จแล้ว
อืม
ข้นมากเลยนะเนี่ย
ใส่ไปเลยค่ะเชฟ
เชฟอะไร
เชฟไลท์
ใส่นมลงไปเลย
และที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือ
น้ำพริกเผ
อะไรเอ่ย
พริกเผา
า
โอเคใส่ไป
เราก็ล่อนลงไปเลยอ้าว
โอ้ย
เอ้ย เกือบแล
เกือบแล้วไม่โดนเลย
้วเกือบแล้ว หน้าเกือบแหกแล้ว
ไม่
ไม่เนาะ ไม่จริงๆเราต้องเอาหมูไปลวกก่อนปะ
ใช่
แล้วเราจะได้เอาหมูวางข้างบน เราก็ใส่หมูลงไปก่อน คายี่หมูลงไป
ขอทำหน่อย
โอเค โอเคได้ได้
ให้เชฟทำ
ได้เลยค่ะเชฟ
เชฟ
คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้
เชฟอะไร รสชาติที่มือเลย
บ้าไม่โดนเลย โอเค
อ๋อนิดนึงมันอร่อย
มีอะไรบอกขอชิมหน่อย เดี๋ยวตอนกินก็บอกว่าอะไรปะอิ่ม เป็นทุกคลิปอะสังเกตได้เลยเพื่อน กินไม่กี่คำหรอก ป้าอันนี้คือหมูสับใช่ปะเนี่ย เดี๋ยวเราจะตักหมูที่สุกแล้วขึ้นมาพักไว้
โอ้ย
อ่าต่อไปเราจะมาใส่เส้นมาม่าไม่ต้องสงสัยนะเพราะอันนี้เฮไลท์เอาไปแล้วครึ่ง เราจะมาตอกไข่ลอก
เอ้ยเดี๋ยว นี้
โอเค
โอ้
ได้แล้ว สามลูกสี่ลูกหกลู
โอ
โอเ
ก
้
คคร
เต็มจัาน
บ เราก็โรยไข่ไปเลยนะคะ
โรยไข่
หิวไม่ไหวแล้วไง
เฮ้ย เราลืมใส่มะนาวหรือเปล่า
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเราใส่มะนาวตอนท้าย
ท้ายเลยเหรอ
อือฮึ
เอาลูกมะนาวลงไปด้วยเหรอ
ใส่ไปทำไมลูกมะนาวไอเราก็จ้าตามโอ้โหไม่ค่อยได้ฟังหรอกกำลังทำอยู่นี่
เฮียไลท์บอกว่าให้ใส่ลูกมะนาวไปด้วยไหนลูกมะนาว
อืมเราก็จ้าตามไปด้วยสิประเด็น
ทำไมคนทำสวยจังเลยครับ
วิ
ดีแล้วที่พูดว่าสวยถ้าพูดว่าไม่สวยนี่ไม่ต้องกินนะจากนั้นเราก็จะวาง
อร่อย
พร้อมแล้วค่ะมาม่าอืดแล้วว่าน้ำหายไปหมดเลยอ่ะ
ดีแล้วจะได้เป็นมาม่าแห้งไง
มา
กินเลยนะ
อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่มากิน
นี่มันมาม่าหรือเปล่า
ทำให้ไข่แตกเลยได้ปะ
ไม่ได้
ได้แล้วแต่
ที่ไรทำเอง
โอเคไอ้เฮียไลท์ยกยกยกถ้วยขึ้นมาครับ
โอเคได้
ครับ
นั่นแหละ
ครับครับ
อืม
ครับ อือหือว้าวเลย
โอ้ ทำไมเส้นมันยาว
ก็มันยาวไง
นี่มันมาม่าแห้งชัดๆ
น้ำมันหายไปหมดแล้ว
ไม่ใช่ นี่มันมาม่าอืด
เออมาม่าอืด
ชัด
มาม่าอืดชัดๆเลยเนี่ย
ๆพูดผิดหรือเปล่า
อืม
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 เข้มข้นมาก
เค็มมาก
เข้มข้นมากเข้มข้นไม่ใช่เค็ม
อือหือเผ็ด
อืม
หกห่อไม่พอแน่เลยอ่ะ
อย่าพูดว่าไม่พอนะถ้ากินไม่หมดนะไม่พอแน่ๆ
จริงๆน้ำหายไปไหนก่อน
กลายเป็นมาม่าแห้งเลยทุกคนเฮ้ยแต่มันอร่อยอ่ะ
อร่อยนะ
ฉันว่าอร่อยอ่ะว้าวดูไข่ลวกทุกคน ใส่มา
วิธีกินของเราเราก็จะเอาไข่ตีให้แตกแล้วเราก็คลุกกับเส้น
อืม
เป็นวิธีกินที่
มันไม่คาวเพราะมันเป็นไข่ลวกไง
อืม
มันไม่ใช่ไข่ดิบ
นี่
อืมใช่นี่
อู้
วิธีกินของไลท์คือ
คือหก
คือหกกันแหละ
อืมโอ้มันจะโอ้หมดแล้วหมดแล้วอืม
หกแล้วหนึ่ง อืม
อืม
อืม อืม
อากาศเย็นๆอย่างเงี้ยแล้วกินมาม่าอร่อยเนาะ
อืม
อืม
แต่มันไม่มีน้ำแกงให้ซดเลยอ่ะ
อร่อยกว่าเดิมไง
เราก็จะกินคู่คู่กับหมูสับ อืม
อืม
อร่อยอ่ะ
อืม
อืม ไข่มันหายตัวได้เหรอ
อืมไข่เราใส่ต้องหกฟองหายไปไหนหมด
หายจริงๆนะเนี่ย
อยู่นี่หนึ่ง
นี่หนึ่ง
อันนี้หนึ่งนะ
อ๋อไม่ไม่มันก็ตีลงไปกับเส้นแล้วไง
อืม
อ้าว
อืม
อ้าวไม่นะจริงๆด้วย
อืม นั่นแหละ คลุกเลยได้ปะ
ไม่ได้
มาม่ามันดูดน้ำหมดเลยทุกคน ดูดิ
เออ
น้ำหายไปหมดเลยอ่ะ
ป้านานน่ะมัวแต่ตั้งขากล้องอยู่นั่นแหละ
กลายเป็นมาม่าแห้งซะงั้น
หืม
อร่อยเลยนะ
ว้าวดูดน้ำเข้ามาแล้วโคตรเข้มข้นเลยนะ
ทำมาม่าต้มยำยังไงให้กลายเป็นมาม่าต้มยำแห้ง
ไม่เหลือน้ำให้เลยอ่ะขอหมูสับหน่อยนะคะหมูฉับ
หมูฉาบปูนได้ด้วยเหรอ
เชื่อว่าหลายคนเคยกินแบบนี้นะ
อร่อยอ่ะ
มาม่าใส่หมูสับใส่ไข่ง่ายๆ
อืม
ไม่ง่าย ต้องออกไปซื้อด้วย ง่ายที่สุดคือมาม่าเปล่าไม่ต้องต้ม ไม่ต้องทำอะไรเลย กินได้เลย
อืม
น้ำไปไหน
น้ำซุปมันก็ลงไปอยู่ในเส้นนี่ไงอร่อย
อืม
อิ่ม
บอกแล้วว่าอย่าเพิ่งกินมาม่าแห้งก่อน
อ้าว อุ๊ยอุตส่าห์ตักได้คำใหญ่ๆ
ว้าย
อืม
ไม่มีคนเห็นรอบหน้าเอาใหม่เนาะใส่เส้นอย่างสุดท้ายเลย
เส้นดูดน้ำไปแล้วไง ก็กินเส้นสิ
อยากซดน้ำอ่ะเสียดายอ่ะไม่มีน้ำไม่ซด
หรือใส่น้ำน้อยเกินไป
เอาน้ำมาใส่ได้ปะ
หืมหรือว่าน้ำมันรั่ว
ว่ายกระเด็น
อืม
เสียอย่างเดียวขาดน้ำ
อืมอืม
อย่าบอกนะว่าอิ่มแล้ว
เส้นแบบนี้ทุกคนหมูสับ
อร่อยมาก
อืมคือตอนนี้น้ำแกงมันซึมเข้าเส้นไปหมดแล้วไงมันก็เลยทำให้เข้มข้นและอร่อยอืมหมูก็มีรสชาตินะเธอเพราะเราเอาไปต้มกับต้มยำไง
อืม อร่อยอ่ะ
ตอนเด็กอ่ะกินประจำเลยนะเมนูเนี้ย
อืมใช่
วันที่ไม่มีอะไรกินอ่ะก็คือจะต้องต้มแบบเนี้ยมาม่าใส่หมูสับแล้วก็ใส่ไข่
ตอนเด็กๆนะแค่มาม่าใส่ไข่แค่นั้นละ
อร่อยเนาะ
อืม
แต่เราชอบเพิ่มหมูสับนะเพราะว่าที่บ้านอ่ะจะติดหมูสับไว้ตลอดเวลาเลยได้ใส่
เราไม่ค่อยได้ใส่ตอนเด็กๆอ่ะ
อืม
ใส่แค่มาม่าใส่ไข่อืม
อืม
หกห่อนี่ก็ใช้ย่อยอยู่นะ
ธรรมดาธรรมดานะแต่อร่อย
เข้มข้นมากอืม
อืม
รอบรอบหน้าทำใหม่ไหม
ทำอะไรเมนูเนี่ย
อืมแต่ว่าเราต้มเส้นทีหลัง
จริงๆอ่ะเราต้องแยกเส้นกับน้ำไว้
หรือว่าเราใส่น้ำน้อยไป
เออเราใส่น้ำน้อย
มันเลยดูดเส้นหมด
เพราะเนี่ยมันเข้มข้นมากเลยทุกคน
โคตรเข้มข้นเลยอ่ะจริง อืม อืม รอบหน้าทำใหม่เหอะป๊า
แค่ตัวใหม่รอบหน้า
ใส่เส้นแค่สองห่อพอ รอบนี้เส้นเยอะไปมันเลยดูดน้ำใส่เส้น
เส้นสองห่อไม่พอกินนะดิ
ก็เราก็ค่อยๆเติมเรื่อยๆไง เพราะเราก็ติดเปิดแก๊สไว้ใช่ปะล่ะ
อืม อ๋อเป็นหม้อไฟ
อืม
น่าสนใจ ใส่กุ้งใส่ปลาหมึกใส่หมูกรอบใส่เยอะๆนะ
อืมอืม อืม
แต่วันนี้คือออกไปซื้อของไม่ได้ทุกคนฝนตก
ฝนตก
ก็เลยเอาอย่างเงี้ยแหละมีหมูสับอยู่พอดีกับไข่ลวก
อืม
จัดไปเลยมาม่าแห้ง ไม่ได้ตั้งใจทำแห้งนะแต่ออกมาเป็นแห้งเฉยเลย
ดูดน้ำหมดเลยอ่ะ
อืม
สวัสดีคร
สัวัสดีครับวัยรุ่น
บ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรก็พูดดิ
บ๊ายบายตึงตึง
อืม
บ๊ายบาย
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 วันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับวันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคน
รอบหน้าเดี๋ยวมาแก้ตัวใหม่นะ
บา ย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไหน
น่าเสียดายอ่ะ
ลองสิ
อืมไม่มีน้ำให้ซดเลย
จุ๊บ ชุบเป็นไง
หึ
หนักไหม
สุดยอด
หนักกว่าหมาอีกนะ